ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับ หรือช่องทางไลน์นะครับ QR code นะครับ ที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ สามารถสแกน QR code นะครับ มาสั่งซื้อในไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ สามารถแอดไลน์ส่วนตัวได้นะครับ ครับ วันนี้ก็มีมีดนะครับ ยังโสดยังว่างอยู่เลยนะครับ เป็นมีดแล่นะครับ ทั้ง 3 เล่มเลยนะครับ มีดแล่นะครับ ด้ามจับนะครับ เป็นในส่วนของตัวด้ามไม้พยุงนะครับ ปลอกก็เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เล่มแรกกันเลยนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นมีดแล่นะครับ ตัวนี้ทำเป็นด้ามประกบนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้ามประกบนะครับ แล้วก็ฝังด้วยหมุดนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 5.4 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.8 นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 3 มิลนะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ให้ชมกันชัดๆใกล้ๆเลยนะครับ ยังโสดยังว่างอยู่นะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้หรือครับ หรือถ้าไม่ทันนะครับ ก็สามารถสั่งจองไว้ได้นะครับ ประมาณ 7-10 วันนะครับ ครับ ก่อนส่งทุกครั้งนะครับ เราจะมีการเช็ดน้ำมันชโลมน้ำมันให้บางๆนะครับ จะเห็นรอยคราบน้ำมันนะครับ คมกริบนะครับ ปลอกนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ลายไม้สวยงามนะครับ ด้ามประกบนะครับ ใช้แล่ใช้เฉือนใช้หั่นอย่างดีเลยนะครับ ทำเป็นมีดแคมป์ก็ได้นะครับ พกเข้าสวนเข้าป่านะครับ แคมปิ้งนะครับ ไว้ทำอาหารนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 5.4 นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.8 นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 3 มิลนะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ เล่มนี้ก็ยังโสดยังว่างอยู่นะครับ ด้ามประกบนะครับ สวยงามนะครับ พร้อมปลอกไม้พยุงนะครับ ลายสวยงามนะครับ ฝังด้วยหมุดทองเหลืองนะครับ สวยงามนะครับ ขนาดดีนะครับ น้ำหนักดีนะครับ ต่อไปเป็นเล่มสุดท้ายนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวมีดแล่นะครับ จะเป็นคนละทรงกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 5.4 นะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 2.5 นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 3 มิลนะครับ เซาะร่องตีลายนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็หน้ากว้างก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ใช้แล่ใช้เฉือนใช้หั่นนะครับ อย่างดีนะครับ ปอกนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับ สวยงามนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ